Right from the start, you were a thief, you stole my heart, and I, your willing victim. I let you see the parts of me that were.
สวัสดีเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็วันนี้พี่ฟิกจะเข้ามาทำ howto look นี้ให้ดูนะจ๊ะ ก็คือขออนุญาตแต่งให้ดูก่อนข้างหนึ่งแล้วกันนะว่าเสร็จแล้วลุคที่แต่งเสร็จเรียบร้อยจะเป็นยังไงเนาะก็เดี๋ยวจะแต่งข้างนี้ให้ดูแล้วกันเนาะก็ข้างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ลุคนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากคุณชมพู่นะที่ไปงาน เทศกาลหนังเมืองคานนะ แต่ว่า ก็พยายามทำให้ใกล้เคียงที่สุดมาติดตามชมกันเลยแล้วกันเนาะ ก่อนนะก็จะมี gel liner นะแบบนี้นะ แล้วก็พู่กันแบบไหนก็ได้ที่สามารถเกลี่ย gel liner ได้ จากนั้นนะเริ่มเลยนะ หลับตานะ เอา gel liner แตะเข้าไป เกลี่ยให้เป็นครึ่งวงกลมอ่ะตามเบ้าตาของเราอ่ะ อย่าให้เลยชั้น รอยพับตาเรานะ เนี่ยประมาณนี้นะ เป็นครึ่งวงกลมเลย ลุคนี้ง่ายมากเลยรู้ป่ะพูดจริงๆเดี๋ยวรอดูแล้วกัน เป็นลุคที่ใกล้เคียงนะ แต่ไม่ใช่แบบว่าไม่ได้เหมือนเลยนะ แต่ก็พยายามทำให้ดูใกล้เคียงที่สุด ถ้าเราเลิกคิ้วก็จะง่ายขึ้นด้วยอืม แต่เป็นปกติอยู่แล้วแหละเนาะ เวลาแต่งตาก็จะเลิกคิ้วอยู่แล้ว โอเค จะได้ลักษณะนี้นะ แต่เวลาใช้ gel liner ก็ระวังนิดนึงนะ เพราะว่ามันแบบ มันเป็นเนื้อครีม มันก็จะแบบว่า เลอะง่ายอะไรอย่างนี้ เอาแปรงเป็นอย่างนี้ แปรง หัวฟูฟูตัวนี้เลย แล้ววันนี้พี่ฟิกใช้กับสีเขียนคิ้ว สีฝุ่น อืม สีนี้ หรือใครมีสีน้ำตาลที่มันใกล้เคียงกับอย่างนี้ก็ได้นะ พอดีพี่ฟิก หยิบอันนี้ใกล้มือที่สุด ใช้สีอ่อนนะ สีอ่อนกว่าอีกสีหนึ่ง ก็คือหลับตาเลย แล้วก็ แตะลงไปเบาๆ เกลี่ยตรงรอยครึ่งวงกลมที่เราลงไปเมื่อกี้ แล้วค่อยๆเกลี่ยฟุ้งขึ้นมา ง่ายมากเห็นไหม เนี่ย แค่เนี้ย อืม เกลี่ยขึ้นมา เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบ smoky eye ด้วย เนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือ smoky eye นั่นแหละ แต่ว่าลุคของคุณชมพู่อ่ะ คือเนี่ยจะเห็นว่าหางตาพี่ฟิกจะไม่ได้กลมแค่นี้ใช่ไหม จะกรีดยาวออกมาอีก ก็คือลุคนี้แหละที่ คุณชมพู่แต่ง ล่าสุดนี้นะ สวยมาก ชุดสีเขียว พี่ฟิกเห็นแล้วพี่ฟิกชอบมาก นี่นะ ก็เกลี่ยไปแค่นี้เอง วนไปวนมาเบาๆ สีมันก็จะฟู ฟุ้งแบบว่า นี่แหละ smoky eye นะ โอเค เอาเป็นว่าตาบนเท่านี้ก่อน โอเค มาต่อกันที่ตาล่างนะ พี่ฟิกขออนุญาตใช้กระจกนะ เขียนใน waterline ก่อนนะ พี่ฟิกจะเขียนตั้งแต่หางถึงหัวเลย นี่พอเขียนข้างในก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เขียนต่อ นี่เขียนช่วงข้างล่างขนตาล่างประมาณนี้หรือจะเน้นให้ตาดูแบบกลมโตยิ่งขึ้นนะ เป็นไง แล้วก็อย่างที่บอกก็คือลุคของคุณชมพู่ใช่ไหมมันจะแบบนี่ตรงหางตามันก็จะยาวออกมาใช่ไหมข้างนี้ก็เหมือนกัน เราก็ต้องแบบ วาดให้มันยาวออกมาหน่อย เนี่ยเขาก็จะคิดขึ้นมา อ่าฮะ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ลากเชื่อมจากข้างบนลงมา ให้มันชิดกัน ลืมตาดู โอเค คิดว่าเท่ากันละ ประมาณนี้ จะเห็นว่าตรงนี้สียังแหว่งใช่ไหม เดี๋ยวเอาสีน้ำตาลมาลง โอเค นี่แหละ เท่านี้แหละ ก็เอาสีน้ำตาลสีเดิม เนาะ เบลนเข้าไป เกลี่ยให้เขาฟุ้ง ละมุนละมุน นี่อ่ะอยากจะบอกว่าเสร็จแล้ว รู้ป่ะ เออ แล้วก็ต่อไปก็เป็นการติดขนตา ขนตาที่พี่ฟิกใช้เป็นขนตาแบบว่า ช่อแบบอย่างนี้เลยอ่ะ จับช่อเลย เนี่ยติดออกมาแล้วก็แบบ แบ๊วดี เนาะ เดี๋ยวพี่ฟิกขออนุญาตติดขนตา แล้วเดี๋ยวจะมา review ใหม่ โอเค หลังจากที่เราติดขนตาเรียบร้อยใช่ไหม ปัญหาที่มันตามมาก็คือ อ่า ตาเราจะลอยอย่างเงี้ย มันจะเป็นเห็นแบบสีขาวอยู่ใช่ไหม นี่ข้างที่พี่ฟิกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะไม่เห็นสีขาวแล้วใช่ไหมก็ เปิดตาบนเนาะ แล้วก็วิธีแก้นะ ก็เอาดินสอเขียนขอบตานะ เขียนทับเข้าไปเลย ถมเข้าไป นี่ก็จะช่วยแก้ปัญหาแบบว่าตาเราลอยได้ เห็นไหม นี่ก็เกือบเสร็จแล้ว แล้วก็พี่ฟิกขอแบบใส่ลูกเล่นนิดนึงนะ เนี่ยเป็นของแบบของเกาหลี บี โอ บี นะ ยังไงให้ตาดูแบบว่ากระเด้งกระดอน อันนี้สีขาวนะ แล้วมันจะมีอีกสีหนึ่งก็สวย มันจะออกทอง อ่า ไม่ทองสีออกแบบ เงินเงินเหลืองเหลืองอ่ะ ทองเหลืองเหรอ เรียกไม่ถูก ใช้ผสมกันเลย นี่นะ เติมข้างนี้หน่อย เดี๋ยวจะน้อยใจ ง่ายหวานไหม แล้วพี่ฟิกว่านะ ลุคเนี้ยมันเข้ามากๆเลยกับ การปัดแก้มแบบว่าสีชมพูนมนม แล้วก็แบบทาปากสีชมพูแบบเนี้ย เนาะ เป็นลุคประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวจะ close up ให้ดูนะ นี่นะ หลับตา ลืมตาประมาณนี้ มองเห็นไหม หลับตา ยังไงก็ฝาก howto ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ ยังไงก็ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่ต้องไปเมืองคานต่อละ อาจจะคานไป
Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bent, and we can learn to love again. It's in the stars, it's been written in the scars on our hearts. We're not broken, just bent, and we can learn to love again. Sorry, I don't understand.